พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนนะครับว่าบ้านต้องมีหลังคา ช้างต้องมีงา นาต้องมีเหมือง เมืองต้องมีเจ้า ชีวิตต้องมีบุญ บ้านมีหลังคาบ้านนั้นอบอุ่น คุ้มแดดคุ้มฝนได้ ศีลห้าเป็นหลังคาของคนของชีวิตนะครับ ช้างมีงา คชสารเสียงาสง่าหมด อุโบสถไร้ช่อฟ้าโสภาหาย โคต่างเตี้ยเสียหางามจางคลาย เกิดเป็นหญิงเกิดเป็นชาย ถ้าไร้วิชาก็จะพาเสียงาม เพราะฉะนั้นชีวิตต้องมีวิชาจึงจะงดงาม นาต้องมีเหมือง นาใดมีเหมือง เหมืองมีน้ำ นานั้นก็งอกงาม ชีวิตต้องมีน้ำก็คือน้ำใจสำคัญมากนะครับ แล้วก็เมืองต้องมีเจ้า ก็คือเจ้าเมือง จะทำให้เมืองนั้นมีศักดิ์ศรีและเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ สุดท้ายชีวิตต้องมีบุญ บุญจะค้ำจุนชีวิตให้ประสบความสำเร็จ เราจึงต้องรักษาชีวิตไว้ด้วยการรักษาบุญเดิมเติมบุญใหม่ เพราะฉะนั้นจึงจะเป็นที่มาของชีวิตมีบุญ